สวัสดีครับวันนี้พ่อไหวก็มาที่ วัดป่าหนองแก้วนะครับ วัดป่าหนองแก้วครับวันนี้มาวัดป่าหนองแก้ว มาตามต่อนะครับพอ3งวดเขาติดๆกันเลยครับ3งวดนี้เขาติดๆกันเลยงวดนี้เป็นงวดที่4นะครับเด้อวันนี้มือนี้วันที่22วันที่20ครับ20พ่อไหวก็มา ฮอตเช้าแล้วครับก็เลยได้มาถ่ายทำลงไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อไหวสิพาเข้าไปเบิ่งนะครับซึ่ง องค์พระทิพเนตรนี่ให้โชคมาติดต่อกันมานะครับ3งวดงวดนี้งวดที่4นะครับ ตามมาครับ แล้วก็ อยู่ทุกพระองค์ที่พระพุทธรูปทุกพระองค์พ่อไหวมานี่ ได้มาขอน้ำเพิ่นนะครับเนาะ พ่อไหวก็ เขาทุกงวดแต่ว่าพ่อไหวดวงบ่ทันได้ถึงวาสนาบ่ทันฮอด ก็เลย ได้แน่ได้อยู่ครับได้ลอตเตอรี่เทื่อละ2ใบ2ใบมา3งวดติดต่อกันแล้วครับนี่งวดที่4ครับ บัดนี้เอามาตามต่อกันเนาะครับเนาะ ตามต่อกันนะครับ ซึ่งพอไว้มางวดก่อนนะครับ งวดที่ มันออก3993 หา33 5995นะครับเนี่ยพอไว้ก็ไม่เห็นอยู่นี่ครับ นี่ครับ เลข3ครับนี่ครับ เลข3นะครับเนาะ แล้วก็นี่เลข9ครับนี่9มันบ่ละครับ พอไว้ก็มาตีเอานี่แล้วก็เลขนี่เลข5นี่นะครับ หานะครับเนาะนี่ พอไว้ก็มาตีเอาอยู่นี่แหละครับ เขาทั้งบนทั้งล่างครับ บัดนี้ งวดนี้พอไหว งวดที่แล้วพอไหวไปได้อยู่ พรหมสีนานะครับพรหมสีนานี่ให้มา พอไหวไปตีเอาไม้กระทาเนี่ยเป็น1ครับ แล้วก็อยู่ฝ่ามือเพิ่นก็เป็น3แล้วก็อยู่กระจกวิเศษเพิ่นเป็น0ครับ แต่ว่าพอไหวซองเข้าไปปุ๊บนี่ มันเลข3มันก็คล้ายๆกับเลข5เนาะครับว่ามันมีหางนี่ครับ มีหางแบบนี้ครับ หางเห็นครับเนาะ หางมั่งสิ แต่ว่าเลข3มันชัดกว่าพอไว้ก็เลยตีเป็น130แต่เฮามองอยู่ในกล่องนี่ครับ มันสิเป็น150นะครับอยู่ฝ่ามือของ องค์ พรหมสีนาครับ พอไว้ก็บ่ได้ลงเป็น150ให้เนาะครับคือเข่า3ตัวตรงๆเลย คือว่า มื้อนี้พอไว้ก็เลยมา ที่เก่าครับ นะครับพอไหวมาสกิดนะ ตัวนี้ครับ ก็เป็น มาสกิดด้านหลังครับเพราะว่าพอไหวเห็นสังเกตเบื้องตั้งงวดก่อนนี่ครับ งวดก่อนที่พอไหวมาส่องมึงนะครับเนาะ ข้างบนนี่ก็เป็นเลข3ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่ครับเลข3ใหญ่ แล้วก็ เห็นไหมครับ เลข3ก็มีคล้ายๆกับอยู่คล้ายๆกับฝ่ามือครับแต่ว่าเลข3ตัวนี้พอไหวเพิ่งมาเห็นงวดก่อนครับ พอไหวก็บ่ได้เอาเขาใน YouTube ให้ครับ ในช่องให้แต่ถึงวันนี้พอไหวก็เลยเอามาเข้าในช่องให้นะครับเนาะ คือคงจะเป็น นี่ครับ3ครับแล้วก็ลงมาสกิดตัวนี้ครับ ฐานล่างครับคือเก่าครับเป็นเลข5ครับ เลข5นะครับเนาะ ซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ หลักฐานฐานนี้เป็นเลข2ครับครับ เห็นไหมครับ เป็นเลข2ก็ซึ่งเป็นเลขอยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ ครับองค์พระทิพเนตรนะครับเนาะเลขในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็ พ่อไวก็เลยมาตีเป็นนะครับเนาะ3นะครับเนาะ 5 2ครับ ที่เป็นเลขในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็ อยู่ตรงนี้พ่อไว้ก็ เมื่อก่อน ตอนส่องเข้ามาเห็นคล้ายๆเลข5บัดนี้พอเห็น นะครับ นี่ครับอยู่ตรงที่ตะแล่นี่ครับ เดี๋ยวที่วงมาให้นะครับเดี๋ยวคอยเห็นเป็นเลข3กับเลข5ครับ เบิ่งใบนะครับเด้อ แต่ว่ามันก็เป็นเลขกลุ่มเดียวกันครับตัวเดียวกันนะครับเนาะ เลขกลุ่มเดียวกันตัวเดียวกันคือไข่ตัวนี้มันเบิ่งอยู่ข้างหน้ามันคือไข่เลขเก่าเลยครับแต่ว่าตัวนี้มันบ่คือเลยครับนี่เห็นป่ะ เสาอยู่คือมองเดียวกันแต่ว่าเบิ่งบ่คือกัน อันนี้ก็ ให้ใส่วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อพอไว้ก็เฮ็ดไว้เป็นแนวทาง แล้วก็พอไว้ก็ไม่เห็นอยู่ตรงนี้อีกครับ แต่มาทุกครั้งก็บ่เห็นนะครับนี่มือนี้เพิ่งเห็นครับ เพิ่งเห็นมือนี้ครับ ครับ ตั้งองค์ขึ้นไว้นี่ล่ะ ก็ส่องมึงแจ้งคนบ่ครับแจ้งคนเนาะ บ่เห็น ตรงนี้ ตรงนี้สิเห็น เห็นบ่ครับ ใกล้พดบ่ โมนิ่งนะครับเนาะมือสั่น เห็นเป็น8ครับอยู่ข้างบนนี่ครับตัวนี้น้อยๆนี่ครับเป็น8นะครับนี่8นี่ครับ อันนี้เป็น39นะครับ39 80 39ครับถึงอยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นเลข0ด้วยกันนะครับเด้อ ตัวนี้0ชัดเลยครับเห็นปะ ในกล่องนี่คือจะบ่ค่อยเห็นปานใดนะครับเนาะบ่ชัดปานใด แต่ว่าตาเปล่านี่มองเห็นชัดครับ เลขเลี่ยงกันอยู่นี่ น้อยๆนี่ครับ เลขเลี่ยงกันอยู่นี่ ที่ขยายเบิ่ง กล้องคือมั่วเลยครับ เดี๋ยวพอเห็นเลย เห็นเลยครับ คันเห็นตัวใดก็นั่นนะครับเห็นตัวน้อยนี่เพราะว่าเห็นเป็น มี0มี5มี2มี1เลยครับ4ตัว แต่ว่าตัวเทิงนี่8ครับ อันนี้38เลยครับนี่38เพราะไว้ว่าเมื่อกี้39เนาะ อันนี้ก็เป็น0นี่ก็เป็น0ครับ มันจะมีเลขอยู่0 8 0 5 2 1แล้วก็38ครับ ตัวนี้หน่อยนะครับ เนาะนี่เพื่อนพระพุทธรูปไปพระพุทธรูปพระที่พระเนตรองค์น้อยครับ ก็มาสกิดนี่แหละครับ องค์ พระทิพเนตรนี่แหละครับ นะครับ หลายพระองค์ครับพอไหวมาได้อยู่นี่สามงวดนะครับสามงวดติดกัน ก็คนเขามาเบิ่งก็คือสิ คลิปเขาไว้ก็สิรู้จักเห็นเคยได้เบิ่งก็สิรู้จักกันดอกครับว่ามัน3งวดแล้วนะครับ แต่ว่าผู้คนก็บ่ใครสิสนใจปานใด แต่ว่าผู้ใดเบิ่งเข้าไปละ ก็ มันแล้วแต่โชคไผโชคมันนะครับวาสนาไผวาสนามัน โชคมีก็ค่อยได้คันโชคบ่มีก็บ่ได้เนาะครับเนาะ พอหอยเว้าลงไปนี่เว้าไปตามความจริงครับ เว้าตามเห็นตาเห็นจังได๋ก็เว้าไปจังซั่นนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เลยถ่ายให้เบิ่งมุมไกลที่องค์พระพุทธรูปเพิ่นตั้งอยู่นี่ครับเป็นยาว เหยียดนะครับ มีทุกปางนะครับมีทุกปาง ยาวเลยครับ ก็เลย ถ่ายทำลงไปเห็นนะครับ แต่ที่เห็นก็ นี่แหละครับ อันนี้พระสังฆจาย พระสังฆจายนี่ยังบ่ทันได้ตัวเลขนำจักตัวนะครับ เพราะว่าหาบ่เห็นครับหาตัวเลขบ่เห็น แต่เห็นอยู่องค์พระพิฆเนศ อยู่นำองค์พระพิฆเนศนะครับเห็นอยู่หัน องค์อื่นบ่ทันเห็น องค์อื่นก็มีพรหมสีนาแล้วก็ พระวัด ศิวะนะครับ แล้วก็พระพุทธรูปปางที่ ผูก โบอยู่เอวนะครับ ที่ตามที่พอไว้เห็นก็เห็นตามนั่นแหละครับ นี่ก็องค์พระศิวะนะครับเนาะ โอพระนารายณ์ครับพระนารายณ์ นี่องค์พระนารายณ์องค์พระนารายณ์ก็ให้ตั้งงวดแรกเลยครับ3นี่ครับ3อยู่ฝ่ามือพอไว้ไม่เห็นก้อนเลยครับ พอไว้เห็นก้อนเห็นก้อนมูเลยครับองค์นี้ครับองค์แรก เห็นไหม อยู่ฝ่ามือของเพิ่นนี่ครับ แต่คันเบิ่งในกล้องนี่ บ่คือเลข3นี่ครับ แต่เบิ่งตาเปล่านี่ก็ พอไหวกับว่าบ่คือเลข3มีองค์นี้แหละครับที่อยู่ฝ่ามือบ่คือเลข3ครับ อยู่ฝ่ามือองค์นี้บ่คือเลข3ครับทุกๆองค์นี้เป็นเลข3อันนี้เป็น0บ่ครับคือเป็นจังใด อันนี้พ่อไว้ตีบ่ถือเด้อครับเด้อ ถ้าพ่อไว้ตีถือกะ ลง โศกไปโศกมันนะครับเนาะ ของพระนารายณ์เฮานะครับเนาะ หัวพญานาคมันคล้ายๆหัวพญานาคคือหัวงูนะครับ ห้าหัวครับ งูใหญ่งูดำครับงูดำ หัวห้า มือสี่แขนสี่มือ อาจจะตีเป็นหาสี่สี่หาก็ได้ครับ นะคันตีตามที่เห็นเลยครับ บ่ต้องแปลเป็นอย่างอื่นเลย หัวกับห้าหัว มือกับสี่แขนกับสี่แขนก็กลายเป็น4554เนาะครับเนาะ โชคดีนะครับเด้อ คลิปนี้สำหรับคลิปนี้พอไว้ยุติไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับครับ